อันนี้เป็น แอล จี เก้ากิโลรุ่นใหม่นะ มัน มันจะมีโปรแกรม ที่ใช้ได้โปรแกรมเดียว ถ้าต้องการซักเร็วก็คือ สามสิบ นาที รอบปั่นมันจะประมาณ แปดร้อย อุณหภูมิน้ำเย็นนะ อันนี้เรามาติดเป็น น้ำร้อน น้ำร้อน อุณหภูมิ หกสิบ แล้วก็เพิ่มรอบปั่นเป็น พันสอง แต่เราต้องมา ทำ ออกแบบซอฟต์แวร์กล่องหยอดเหรียญใหม่ให้มันทำงาน เป็นใช้ผ้าฝ้ายผ้าฝ้ายน้ำร้อน ตอนนี้เวลาเวลาที่จะใช้น้ำร้อนกี่นาทีเราก็มาดูว่ามันใช้เวลาทำน้ำร้อนกี่นาที จากจากเครื่องรุ่นเก่าที่เราลองมาใช้เวลาประมาณสิบห้านาที เราก็จะให้มันทำงานไปประมาณสิบห้านาที สิบห้านาทีแล้วก็จะเปลี่ยนมาที่โปรแกรม สามสิบนาที สามสิบนาทีแล้วก็มาเพิ่มรอบปั่นให้มันเป็นพันสองเดี๋ยวเรามาดูการทำงานของมันนะอันนี้เป็นผ้าฝ้ายนะอันนี้เป็น หกสิบองศา ไม่ปิดประตูเครื่องกล่องมันจะไม่สตาร์ทนะ อันนี้กล่องสตาร์ทละอันนี้เราทดลองตั้งไว้ที่สิบเจ็ดนาทีนะโปรแกรมสำหรับโปรแกรมแรก เพื่อจะมาทดลองว่ามัน ใช้ทำงานกี่นาทีพอมันจบจากโปรแกรมที่หนึ่ง มันก็จะกลายมาเป็นโปรแกรมที่สองโดยอัตโนมัติเลยนะตอนนี้เครื่องทำงานอยู่ จะหยุดแล้วมันจะเปลี่ยนมาเป็นโปรแกรมที่สอง แล้วก็เพิ่มรอบปั่นเป็นพันสอง แล้วเครื่องก็จะทำงาน เดี๋ยวเราจะต่อท่อน้ำแล้วให้มันทำงานจริงเลยนะ โอเคเราหยุดก่อนตรงนี้ โอเค